สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ของหวานขอนำเสนอ ข้าวโพด แกงบวดนะคะ หรือบวดข้าวโพด บวดข้าวโพดวัตถุดิบหลักของเราก็มีเพียงข้าวโพดอย่างเดียวนะคะ ส่วนประกอบก็มีกะทิ มีน้ำตาลและเกลือเท่านั้นค่ะ นะคะทำง่ายๆเพื่อนแต่อร่อยมากค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าอร่อยจริงๆนะเพื่อน เพื่อนคะเราได้นำข้าวโพดไปล้างน้ำเพราะว่าเราซื้อมาในขณะที่เขาปอกแล้วนะคะเราไม่ได้มาปอกเอง ฉะนั้นแล้วควรล้างน้ำนะคะ ล้างเอาฝุ่นออกเอาอะไรออกนะคะ แล้วทีนี้เราก็จะนะคะ มาหั่นข้าวโพด วิธีการหั่นข้าวโพดนะเพื่อนนะคะ เราจะหั่นสองครั้งนะคะไม่ให้หนาเกินไปแล้วก็ไม่บางเกินนะคะ ถ้าครั้งเดียวจะหนา ฉะนั้นแล้วเราหั่นสองครั้งนะคะแบบนี้นะคะเราจะทำจนเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปต้มกันค่ะอันดับแรกนะเพื่อนเราจะนำกะทิใส่ก่อนเลยนะคะแล้วก็เปิดไฟนะคะเพื่อนนะคะ พอเราเอาน้ำกะทิใส่เรียบร้อยแล้วเติมน้ำตามระดับที่เราต้องการแล้วนะเพื่อน เราไม่ต้องรอให้น้ำกะทิเดือดนะคะเราเอาข้าวโพดใส่เลยค่ะ ที่เอาข้าวโพดใส่เนี่ยเพราะว่าเราต้องการให้ความหวานของเนื้อข้าวโพดเนี่ยมันออกมาในขณะที่น้ำยังไม่เดือดนะคะน้ำยังเย็นๆเนี่ยความหวานจะออกมาด้วยนะคะพอหลังจากนั้นเพื่อนเราให้สุกนะคะเพื่อนให้ข้าวโพดสุกก่อนแล้วก็ชิมน้ำนะคะชิมน้ำว่ามันหวานระดับไหนเพราะว่าในตัวเนื้อข้าวโพดเนี่ยเขามีความหวานถ้าเพื่อนไปเติมน้ำตาลเลยจะมีปัญหาหวานเกินนะคะเติมเกลือก่อนได้เลยค่ะนะคะเราจะใช้เกลือนิดหน่อยเท่านั้นนะคะเดี๋ยวพอข้าวโพดสุกนะคะเราจะชิมชิมก่อนที่จะเติมน้ำตาลนะเพื่อนย้ำนะคะในเมื่อข้าวโพดนะคะเพื่อนสุกแล้วนะคะแล้วชิมแล้วว่าความหวานของเนื้อข้าวโพดเนี่ยระดับไหนนะคะเราจะเติมน้ำตาลแล้วก็ชิมตามชอบนะคะเพื่อน เมื่อได้ที่แล้ว ก็ปิดไฟได้เลยค่ะเพื่อน นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อน แกงบวดข้าวโพด หรือบวดข้าวโพดของเรา นะคะ หน้าตาออกมาน่าทานมากค่ะเพื่อน ที่แน่ๆคืออร่อยจริงๆค่ะ ทำไม่ยากง่าย นะคะ ใครๆก็ทำได้นะคะ เพื่อนๆชมคลิปนี้แล้วลองทำทานนะคะ ไม่ยากเลย ปัจจุบันเรามีกะทิกล่องค่ะ นะคะทำทานได้เลยนะคะ เพื่อนๆชมคลิปนี้แล้ว ถ้าชอบกดไลค์ให้กำลังใจด้วยนะคะ กดแชร์พร้อมกดติดตามเพื่อที่จะได้พบกับคลิปใหม่ๆของเราอีกค่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ